แจกสบู่ค่ะทุกท่านผู้ใดอยากได้สบู่พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาเนี่ยค่ะใครอยากได้สบู่มณีแดงแก้ฝ้าแก้กระโบกมือลาจ้ะผู้ใดอยากได้ฟรีมั่งเออผู้ใดอยากได้พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาเนี่ยค่ะเอ้ยเอาว่าเอาว่าเอ้ยจอมใจเอาว่าได้เลยเนี่ยค่ะทุกท่านกิ๊กวันนี้นะคะกิ๊กถามว่าจริงๆแล้วสบู่แดงใครชอบขายให้ขายนะแล้วขายดีไหมขายดีมากมีพี่ท่านหนึ่งขออนุญาตเล่าเล่านิดนึงนะกันพอดีว่ามีพี่หนุ่มพี่หนุ่มธนกรเนี่ยตอนแรกกิ๊กไปเปิดใจ พี่ทักมาหาหนูพี่จอมจ้าที่บอกว่ามีพี่พี่หนุ่มอ่ะพี่หนุ่มธนกรเคยทำออนไลน์กับกับกับกิ๊กมาก่อนค่ายค่ายก่อนหน้านี้เนาะแล้วประมาณว่าเขาไม่มีรายได้ก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันพี่หนุ่มพี่หนุ่มอ่ะสนใจใช้สบู่มีแดงไหมเดี๋ยวหนูเอาไปให้คือบ้านคือที่ทำงานอยู่ใกล้กันเนี่ยหรอปะกิ๊กเลยบอกว่าพี่หนุ่มเดี๋ยวหนูสบู่นี้ไปให้อันนี้ใช้ดีมากพี่หน้ามันใสขึ้นเสร็จปุ๊บด้วยความเป็นผู้ชายแล้วเขาก็มีแฟนเขาขยันทั้งคู่ชอบรีวิวสินค้ากิ๊กบอกพี่เอาสบู่ก้อนนี้พี่เอาไปรีวิวนะแล้วพี่ไปโพสต์นะดู feedback มันยังไงปรากฏว่าระยะเวลาผ่านไปแค่ แค่ไม่กี่วันท่านผู้ชมพี่หนุ่มสวัสดีค่ะคุณชานรงค์สวัสดีค่ะสวัสดียินดีต้อนรับด้วยจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะแล้วปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นว่าพี่หนุ่มธนกรเป็นมือขายก็เป็นนักขายมือทองของทีมกิ๊กเลย
คุณไม่สามารถทำออนไลน์ตัวอื่นได้ถ้าคุณทำมณีแดงไม่ได้เพราะมณีแดงมันทำง่ายที่สุดในโลกแล้วอืม นอนอยู่มือว่านบริเฮ็ดได้สางอย่างเงินเขามาหกพัน โอ้เสียงไประบาดเนี่ย <coughs> อืม นอนอยู่บ้านป่วยสองวันมีเงินเข้าบัญชีหกพันอืม โพดพ่อมังโม่บักแตงข่อย บางคนแซวเนาะทีมปัดแต่นี่แหละไม่ไงแต่ ลกคนน่ะแข้งมาบูซ่าเนี่ยสั่นว่าเฮ็ดจังไดคือดีคักแท้เจ้าว่าสั่น เจ้าไปโพดแนวใดจะไปเว้าแนวใด <laughs> มาขอขนหน้าแข้งไปบูชาอืมอยากเป็นลูกศิษย์ไหมอยากให้ผู้หญิงคนนี้เป็นพี่เลี้ยงให้ทักเข้ามาได้อืมเดี๋ยวสิจับมือผ้าไปสำเร็จ คุณเชื่อเถอะ ทำตามที่เขาบอกหันซ้ายหันขวาไม่ต้องบ่ต้องไปลื่นคว่ำ เฮ็ดตามเขาบอกสำเร็จแน่นอนเอาสมองโล่งๆมาในเมื่อสมองของคุณเคยหาเงินมาแล้วทั้งชีวิตมันไม่ประสบความสำเร็จเหมือนป้าแตเมื่อก่อนไม่เคยทำออนไลน์ อยากสำเร็จก็ใช้องค์ความรู้ตัวเองนั่นแหละ เขาสอนไม่ฟังอู้ ข่อยเฮ็ดก็เฮ็ดได้แล้วมันไม่สำเร็จอ่ะ เราก็เลยเปลี่ยนวิธีคิด มันไม่สำเร็จเราก็ต้องเดินตามคนสำเร็จสิวะคิดเองทำไมเออจะไปคิดให้มันเปลืองสมองทำไมลอกอย่างเดียวค่ะคุณขา
บอกว่าโอ้โหหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทได้ธุรกิจแต่เพื่อนหาฟังกินนะคะถ้าเพื่อนเพื่อนเป็นสายขายถ้าชอบขายอันนี้ทุนหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเอาไปขายบวกกำไรค่ะซึ่งราคาข้างกล่องสองร้อยเก้าสิบนะราคาข้างกล่องสองร้ ร้อยเก้าสิบ เราเริ่มต้นขาย หนึ่งร้อยเก้าสิบ แต่สูงสุดไม่เกิน สองร้อยเก้าสิบ ค่ะ ไปขายได้เลยสำหรับสายขาย บางคนขายดิบขายดีอย่างที่กิ๊กบอกว่าพี่ธนกรเนี่ยเป็นผู้ชายนะทั้งแฟนเขาและตัวเขารีวิวขายดิบขายดี ขายไปละยี่สิบกว่าก้อนเขาเรียกว่าสายขายขายแบบมือทอง แต่ว่ากิ๊กจะมีแบบแนะนำต่อนะว่าพี่ขายพี่เอาไปขายเสร็จปุ๊บพี่ต้องติดตามลูกค้านะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง พอหลังจากนั้นชวนเขาเข้ามาศึกษาแนวทางการทำธุรกิจได้อ่ะอันนี้สำหรับสายขายนะคะ แต่สำหรับคนที่โอ้ยอยากเป็นคนงามสะบัดผมที่นึงค่ะอึ๊บนะ <laughs> อยากเป็นคนงามแล้วแต่น้องจ๋า อ่ะถ้าชอบขายให้ขายนะ แต่การขายก็บวกกำไรไป เพราะเราไปขายนะคะ อย่างที่กิ๊กบอกว่าขายเริ่มต้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ แต่สูงสุดไม่เกิน สองร้อยเก้าสิบ นะคะ แต่สำหรับคนที่ โอ้ย เอื่อยบ่มีเวลาหรอกเนาะสิให้ไปขายคงขายของอย่างเอื่อยบ่ขายหรอกบ่ต้องขายค่ะทุกท่านทุกมื้อนี่นั่งสวยๆแบบนี้ค่ะทุกท่านบ่ได้ขายซักกะชิ้นค่ะทุกท่านบางสิ่งนะบ่ได้ขายซักกะชิ้นค่ะ แต่รายได้เลยค่ะทุกท่านอวดแน่อยากอวด <laughs> อวดนะคะอวดรายได้ของตัวเองนะคะทุกท่านเฮสบู่มะลิแดงมานะคะทุกคนค่ะนี่เพิ่งจะแคปตะกี้เนี่ยค่ะแคปไปเนี่ยค่ะนี่เห็นว่าเนี่ยกำลังไลฟ์สดค่ะเฮสบู่มะลิแดงเนี่ยค่ะนี่วราพรเด้อนี่ซื้อจริงค่ะทุกท่านเฮสบู่มะลิแดงแค่เดือนน้อยๆอ่ะเดือนน้อยๆค่ะทุกท่านรายได้จากสบู่มะลิแดงบ่ได้ขายนะคะ แค่แจกแจกผ่านระบบค่ะ ใครอยากได้สบู่ไม้แดงนี่นะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำน่ะโบกมือลาเฮ็ดจังใด มากดรับสินค้าจะทดลองได้เลยค่ะทุกคนค่ะสกิดที่รูปโปรไฟล์มาเด้อค่ะทุกคนค่ะเบิ้งค่ะ สามหมื่นเก้าพันสี่สิบสี่ บาทจ้า